ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเอ่อเรียกว่าล้มละลายทางเศรษฐกิจเลยก็ได้ ผู้นำทางการเมืองในตอนนั้นก็ดูเหมือนจะหมดหนทาง แต่แล้วกลับมีพระป่ารูปหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างสมถะมากๆในวัดต่างจังหวัด ลุกขึ้นมาเป็นเหมือนศูนย์กลางความหวังของคนทั้งชาติ
ค่ะ เป็นภาพที่เหลือเชื่อมากจริง
นี่คือเรื่องจริงของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน กับโครงการที่ชื่อว่าผ้าป่าช่วยชาติ ที่เกิดขึ้นตอนวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันนี้เราจะไม่ได้แค่มาทบทวนประวัติศาสตร์กันนะครับ แต่เราจะมาเจาะลึกกันจริง ๆ เลยว่า ปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ๆ อืม
ทำไมคนไทยถึงพร้อมใจกันเอาทองคำเอาสมบัติส่วนตัวชิ้นสุดท้าย มามอบให้พระแค่รูปเดียว แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันเปลี่ยนประเทศไปทางไหนบ้าง
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือการมองให้ทะลุตัวเลขทองคำสิบกว่าตัน หรือเงินบริจาคมหาศาลพวกนั้น เราจะไปสำรวจพลังของสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นก็คือศรัทธา ว่ามันหลอมรวมใจคนให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ ขนาดเปลี่ยนกฎหมายการเงินของประเทศได้ยังไง
โห นี่คือเป็นจุดตัดที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ ระหว่างศาสนา เศรษฐกิจ แล้วก็กฎหมาย
น่าทึ่งมากค่ะ
เพื่อที่จะเข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นไปได้ยังไง เราต้องเริ่มจากตัวตนของท่านก่อนเลย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านคือใครกันแน่ครับ ทำไมคนถึงเชื่อมั่นในตัวท่านได้ขนาดนั้น
ท่านคือพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือที่คนเรียกกันติดปากว่าหลวงตามหาบัว แห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ แต่ตำแหน่งพวกนี้อาจจะไม่สำคัญเท่ากับว่า ท่านคือศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
อ๋อ บิดาแห่งพระกรรมฐานสายวัดป่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมาก เพราะมันคือการการันตีถึงสายการปฏิบัติที่เข้มข้นแล้วก็จริงจังมากสำหรับคนในแวดวงศาสนา ท่านคือพ่อแม่ครูอาจารย์ เป็นพระที่หลายคนเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่าเป็นพระอรหันต์
แล้วอะไรในตัวท่านที่ทำให้บารมีมันแผ่ออกไปนอกวงการศาสนา จนคนทั่วไปก็รู้สึกเชื่อมั่นได้เหรอครับ
คิดว่ามาจากสองอย่างที่เด่นชัดมากๆเลยนะคะหนึ่งคือการปฏิบัติของท่านเอง ท่านเป็นพระที่เด็ดเดี่ยวจริงจังมาก การภาวนาของท่านคือแบบเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อความหลุดพ้นจริงๆ ไม่ใช่ทำแบบผิวเผิน จริยวัตรแบบนี้มันพิสูจน์ตัวเองมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
อืม
สองคือวิธีการเทศของท่านที่คนเรียกว่าธรรมะถึงใจ
ธรรมะถึงใจ
คือท่านพูดตรงมากค่ะ ใช้ภาษาบ้านๆแต่คมกริบ ดุดัน กล้าที่จะวิจารณ์สิ่งผิดๆในสังคมอย่างไม่เกรงกลัวใครเลย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือแม้แต่พระด้วยกันเอง
เข้าใจละ เท่ากับว่าอำนาจของท่านมันไม่ได้มาจากตำแหน่งที่ใครแต่งตั้งให้ แต่มาจากความเชื่อมั่นในตัวตน และสิ่งที่ท่านทำมาตลอดชีวิตล้วนๆ
ถูกต้องเลยค่ะ
ซึ่งในยามวิกฤตที่คนหมดศรัทธาในระบบ ความน่าเชื่อถือแบบนี้มันเลยทรงพลังขึ้นมาอย่างมหาศาล
ใช่เลยค่ะ มันคือความน่าเชื่อถือที่เกิดจากการกระทำไม่ใช่จากคำพูดหรือตำแหน่ง ในภาวะที่สถาบันต่างๆ ของรัฐสั่นคลอน ประชาชนกลับมองเห็นที่พึ่งในตัวพระชรารูปหนึ่ง ที่พวกเขาเชื่อว่าบริสุทธิ์จริง ๆ นี่คือรากฐานทั้งหมดของโครงการช่วยชาติเลยค่ะ
พอพูดถึงวิกฤตแล้วช่วยขยายความบรรยากาศของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับว่ามันเลวร้ายขนาดไหน ถึงขั้นที่พระต้องออกมาช่วย
มันคือฝันร้ายของจริงเลยค่ะ ลองนึกภาพว่าจู่ๆเงินบาทที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แทบจะกลายเป็นเศษกระดาษเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์
ครับ
ค่าเงินลอยตัวจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์ พุ่งไปถึง ห้าสิบ กว่าบาท
โห สองเท่าตัวเลย
สองเท่าเลยค่ะ ทุนสำรองระหว่างประเทศที่เรามีอยู่มันหมดเกลี้ยง จนรัฐบาลต้องวิ่งไปกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ
ครับ
ซึ่งก็มาพร้อมเงื่อนไขที่บีบคั้นเรามากๆ
ใช่ครับ บริษัทใหญ่ ๆ นี่ปิดตัวกันเป็นแถว คนเก่งๆ ที่เคยมีเงินเดือนเป็นแสนๆ กลายเป็นคนตกงานในวันเดียว คนที่ผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ก็ถูกยึด บรรยากาศตอนนั้นมันเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัวจริง ๆ ครับ
ฟังแล้วอึดอัดแทนเลยครับ ในสถานการณ์แบบนั้น หลวงตาตัดสินใจทำโครงการนี้ขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรคะ ท่านมองเห็นอะไรที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น จากคำเทศของท่านนะคะ หลักๆเลยคือความเมตตาค่ะ ท่านเห็นความทุกข์ของคนที่หลั่งไหลไปที่วัด แล้วท่านรู้สึกว่าท่านจะอยู่เฉยๆไม่ได้ แต่ที่ลึกไปกว่านั้นคือความเป็นห่วงชาติ ท่านมองว่าการเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือการสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจ
อือหือท่านใช้คำว่าชาติจะล่มจมเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ และท่านมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากคือ ต้องเติมคลังหลวงหรือทุนสำรองของประเทศ ให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง โดยท่านเจาะจงไปที่ทองคำ เพราะท่านเปรียบว่าทองคำคือหัวใจของชาติ เป็นหลักประกันที่มั่นคงที่สุด
การเปรียบทองคำเป็นหัวใจของชาตินี่ ทรงพลังมากเลยนะครับ มันทำให้เรื่องเศรษฐกิจที่ดูซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจและรู้สึกร่วมได้ทันทีเลย
ใช่ค่ะ และนี่คือความอัจฉริยะของท่าน มันไม่ใช่แค่การรับบริจาค แต่มันเป็นยุทธศาสตร์ทางความคิดเลย หนึ่งคือการปลุกจิตสำนึก ไทยช่วยไทย ในยามที่ทุกคนมองหาแต่ความช่วยเหลือจากต่างชาติ
อืม
สอง คือมันเป็นการสอนธรรมะภาคปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านบอกว่าการสละทรัพย์สินครั้งนี้คือการชำระกิเลสหรือความตระหนี่ในใจตัวเอง เพื่อเป้าหมายที่สูงกว่า คือความอยู่รอดของส่วนรวม
ครับ
และ สาม ท่านไม่ได้เป็นแค่ผู้รับบริจาค แต่ท่านวางตัวเป็นผู้ตรวจสอบและกำกับดูแลที่เข้มงวดที่สุด เพื่อให้คนมั่นใจว่าเงินและทองทุกชิ้น จะถูกส่งตรงเข้าคลังหลวงแบบไม่ตกหล่นแม้แต่สลึงเดียว
พอความเชื่อมั่นมาเต็มร้อย ยุทธศาสตร์ก็ชัดเจนขนาดนี้ ผลตอบรับจากประชาชนก็คงจะถล่มทลายเลยสิครับ
เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้เลยค่ะ มันกลายเป็นความเคลื่อนไหวระดับชาติที่น่าทึ่งมาก มีเรื่องเล่ามากมาย ตั้งแต่มหาเศรษฐีที่ขนทองคำมาบริจาคทีละเป็นกิโลกิโล ไปจนถึงภาพที่สะเทือนใจอย่างคุณยายแก่ๆที่ถอดแหวนแต่งงานซึ่งเป็นทองชิ้นเดียวในชีวิตมาบริจาค แล้วบอกว่าชาติจำเป็นต้องใช้มากกว่ายาย
โอ้โหแค่ฟังก็ขนลุกแล้ว
หรือแม้แต่เด็กนักเรียนที่ทุบกระปุกออมสินเอาเงินเหรียญทั้งหมดมาช่วยชาติ มันคือภาพของความเสียสละที่เกิดขึ้นในทุกระดับชั้นของสังคมจริง ๆ ค่ะ
แล้วพอรวบรวมทั้งหมดแล้ว ตัวเลขสุดท้ายมันออกมาเป็นยังไงครับ มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงไหม
ตัวเลขมันชวนตะลึงเลยค่ะ เฉพาะช่วงที่หลวงตายังมีชีวิตอยู่จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ โครงการนี้มอบทองคำแท่งเข้าคลังหลวงของธนาคารแห่งประเทศไทย ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบเจ็ด กิโลกรัม
เดี๋ยว สิบสอง ตันกว่าๆนะครับ
ใช่ค่ะ สิบสอง ตันกว่าๆ แล้วยังมีเงินดอลลาร์สหรัฐอีกกว่า สิบ ล้านดอลลาร์
สิบสอง ตัน นั่นมันทองคำจำนวนมหาศาลที่มาจากเงินส่วนตัวของประชาชนล้วนๆเลยนะ แล้วที่น่าทึ่งคือ ผมได้ยินว่าถึงหลวงตาจะละสังขารไปแล้ว โครงการนี้ก็ยังไม่จบใช่ไหมครับ
ยังไม่จบค่ะ คณะศิษย์ยังคงสืบสานเจตนารมณ์ของท่าน จัดงานที่ชื่อว่าผ้าป่า สิบสอง เมษา สืบหน่อต่อแขนงคลังหลวง แล้วนำทองคำไปมอบให้ธนาคารแห่งประเทศไทยแทบทุกปี
อ๋อ ยังมีอยู่เรื่อยๆ
มีอยู่เรื่อยๆ ค่ะ อย่างไม่กี่ปีมานี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มอบไปอีก สิบสองจุดห้า กิโล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีก สิบ กิโล ถ้ารวมทั้งหมดจนถึงปัจจุบัน ทองคำจากโครงการนี้ก็มีปริมาณกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม หรือ สิบสาม ตันกว่าๆ เข้าไปแล้ว
แต่ตัวเลขพวกนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวใช่ไหมครับ ผมว่ามรดกที่สำคัญจริง ๆ มันน่าจะอยู่ลึกกว่านั้นนะ
แต่สำคัญที่สุดนั่นคือมรดกทางกฎหมายค่ะ
เดี๋ยวนะครับ มรดกทางกฎหมาย หมายความว่ายังไงครับ พระสงฆ์ไปเกี่ยวข้องกับการแก้กฎหมายได้ยังไง
นี่คือความสุดยอดของหลวงตาค่ะ ท่านรู้ว่าการหาเงินมาได้เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การปกป้องเงินก้อนนั้นไม่ให้ถูกนักการเมืองเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ในอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า
อ๋อ คือมองการไกลไปอีก
ใช่ค่ะ ท่านจึงผลักดันอย่างหนักจนเกิดการแก้ไขพระราชบัญญัติเงินตรา เพื่อสร้างบัญชีพิเศษขึ้นมาในธนาคารแห่งประเทศไทย ชื่อว่าบัญชีสำรองพิเศษ หรือ Special Reserve Account
บัญชีสำรองพิเศษ
ค่ะ ทองคำและเงินตราต่างประเทศทั้งหมดจากโครงการนี้จะถูกเก็บไว้ในบัญชีนี้เท่านั้น และกฎหมายก็เขียนล็อกเอาไว้เลยว่า ห้ามรัฐบาลหรือใครก็ตามนำสินทรัพย์ในบัญชีนี้ไปใช้จ่ายเพื่อการอื่นเด็ดขาด
เดี๋ยวนะครับ นี่มันเหมือนกับการสร้างตู้เซฟที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศขึ้นมาเลยนะ ที่แม้แต่รัฐบาลก็ไขเข้าไปเอาของออกมาได้ง่าย ๆ อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ คุณใช้คำว่าตู้เซฟได้เห็นภาพมาก มันคือเกราะเหล็กที่หลวงตาสร้างไว้คุ้มครองสมบัติของชาติที่มาจากศรัทธาของประชาชน
สุดยอดเลย
และที่สำคัญที่สุดคือ ทองคำก้อนนี้ยังอยู่ครบจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
โห
มันคือชัยชนะที่แท้จริงของโครงการนี้เลย คือการมองการไกลเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติในระยะยาวจริง ๆ
นี่คือไหวพริบและวิสัยทัศน์ที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ แล้วนอกจากมรดกทางกฎหมาย ยังมีผลกระทบด้านอื่นอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ มรดกทางเศรษฐกิจก็ชัดเจนมาก ทองคำ สิบสาม ตันในวันนั้น มาถึงวันนี้ที่ราคาทองคำในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัว มูลค่าของมันก็เพิ่มขึ้นมหาศาล
จริงด้วย
นอกจากนี้ยังมีมรดกทางสังคมที่จับต้องได้นะคะ เงินบริจาคส่วนอื่น ๆ ที่ไม่ได้เข้าคลังหลวง ก็ถูกนำไปสร้างตึกส่งอาพาธซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย ให้โรงพยาบาลหลายสิบแห่งทั่วประเทศ
อ๋อ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังใช้งานช่วยชีวิตคนอยู่ค่ะ
เท่ากับว่าโครงการนี้มันช่วยทั้งสุขภาพของระบบเศรษฐกิจชาติ แล้วก็สุขภาพของประชาชนจริง ๆ ไปพร้อม ๆ กันเลย
และสุดท้ายคือมรดกที่อยู่ในองค์กรค่ะ การทำงานอย่างใกล้ชิดกับธนาคารแห่งประเทศไทยในครั้งนั้น มันได้สร้างวัฒนธรรมของความโปร่งใสและธรรมาภิบาลที่เข้มแข็งขึ้นมา
ครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ยึดมั่นในหลักการโดยไม่ยอมโอนอ่อนตามแรงกดดันทางการเมืองง่าย ๆ ซึ่งก็เป็นรากฐานสำคัญของระบบการเงินไทยมาจนถึงทุกวันนี้
ฟังมาทั้งหมดแล้วมันเหมือนกับว่า โครงการนี้ไม่ได้มอบแค่ทองคำที่เป็นวัตถุ แต่ยังทิ้งทองคำทางปัญญาที่เป็นบทเรียนล้ำค่าไว้ให้เราอีกด้วย
อืม
บทเรียนแรกที่ผมเห็นชัดเลยคือเรื่องภาวะผู้นำที่มาจากศรัทธาล้วนๆมันพิสูจน์เลยว่าความบริสุทธิ์ใจมันทรงพลังกว่าอำนาจทางการเมืองได้จริง
เป็นประเด็นที่สำคัญมากค่ะ ในยามที่คนสิ้นหวัง พวกเขาก็มองหาผู้นำที่เชื่อถือได้จริง ๆ ซึ่งหลวงตาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ภาวะผู้นำที่แท้จริงไม่ได้มาจากตำแหน่ง แต่มาจากคุณธรรมและความเสียสละ
ๆ อีกบทเรียนที่น่าสนใจคือพลังของการพึ่งพาตนเอง หลักอัตตาหิอัตโนนาโถ หรือไทยช่วยไทย มันถูกทำให้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาจริง ๆ มันคือการบอกว่าในยามวิกฤต เราไม่ต้องรอให้ใครมาช่วย เราสามารถลุกขึ้นมาช่วยกันเองได้
ใช่ค่ะ และถ้าจะสรุปบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดนะคะ คิดว่ามีอยู่สองข้อ หนึ่ง คือ การทำความดีต้องมีปัญญาควบคู่
อืม
ความสำเร็จของโครงการนี้ไม่ได้จบที่การระดมทุนได้มหาศาล แต่อยู่ที่การวางระบบกฎหมายที่รัดกุมเพื่อปกป้องทรัพย์สินนั้นไว้ได้ในระยะยาว นี่คือบทเรียนเรื่องธรรมาภิบาลที่สำคัญมาก
ครับ
สอง คือแก่นทางธรรมที่ว่าการเสียสละคือการชำระใจ ในมุมของหลวงตาการบริจาคไม่ใช่การเสีย แต่มันคือการได้
ได้เลยครับ
คือได้ชัยชนะ เหนือความเห็นแก่ตัวในใจเราเอง บทสรุปสุดท้ายที่โครงการนี้ทิ้งไว้ก็คือ จิตวิญญาณของคนในชาตินั้นสำคัญไม่แพ้ตัวเลขทางเศรษฐกิจเลยค่ะ
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากจริง ๆ นะครับ จากพระป่าเพียงรูปเดียวที่ลุกขึ้นมาในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของประเทศ สู่ปรากฏการณ์แห่งความศรัทธาที่หลอมรวมใจคนทั้งชาติ
ค่ะ
จนสามารถมอบทองคำกว่า สิบสาม ตันเข้าคลังหลวงได้สำเร็จ และที่สำคัญกว่านั้นคือ การสร้างเกราะป้องกันทรัพย์สินของชาติ และเยียวยาจิตใจของคนไทย ให้กลับมามีความหวังได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ โครงการผ้าป่าช่วยชาติได้มอบทองคำที่จับต้องได้ไว้ในคลังหลวงเพื่อเป็นหลักประกันให้คนรุ่นหลัง ซึ่งสิ่งนี้มันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า ในยุคสมัยที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตรูปแบบใหม่ ๆ ที่ต่างออกไป ทั้งวิกฤตข้อมูลข่าวสาร วิกฤตสิ่งแวดล้อม หรือวิกฤตความขัดแย้ง
ครับ
อะไรคือทองคำของยุคปัจจุบันที่คนในชาติต้องร่วมกันสร้างและปกป้องไว้เพื่ออนาคต มันอาจจะไม่ใช่โลหะมีค่าอีกต่อไป แต่อาจจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ เป็นความมั่นคงทางข้อมูล หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เปราะบางที่สุดอย่างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันในสังคมก็เป็นได้ค่ะ